าวลาวปากแจ๋ว โดนคนลาวถล่มเละเลยค่ะ หลังจากที่บอกว่าไปเที่ยวเขมรนี่ดีมากๆเลย เขมรไม่เคยดูถูกคนลาว ไปเที่ยวไทยนี่โอ้โห บอกว่าเป็นคนลาวกลับดูถูกเหยียดหยามทั้งสายตาและคำพูด คนลาวบอกว่าเธอหยุดสตอได้แล้ว แสดงว่าเธอไม่เคยมาเที่ยวไทยเลย ถ้าเธอเคยมาเที่ยวไทย เธอจะไม่พูดแบบนี้ ทุกท่านค่ะ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นคะพี่ๆทุกคนค่ะ สาวลาวท่านหนึ่งออกมาเย้ยคนไทยค่ะว่ามาเที่ยวไทยเนี่ยไม่ดีเหมือนไปเที่ยวเขมรเลยค่ะ เขมรไม่เคยดูถูกคนลาวค่ะ เหมือนคนไทยไปเที่ยวประเทศเขา คนลาวไปยังได้เข้าสถานที่ที่ห้องท่องเที่ยวฟรีอ่ะ เขาโคตรดีเลย พูดจาสุภาพอ่อนโยนนะคะ ไม่เหมือนไทย พอเราบอกว่าเป็นคนลาวเท่านั้นแหละ อาการเปลี่ยนทันที โอ้ย แม่คุณเอ้ย มายุแหย่ให้คนไทยโกรธ แต่เสียใจค่ะ พี่ๆคนไทยเขาไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าปัจจุบันนี้คนลาวแทบจะเดินชนกันอยู่แล้วในไทยค่ะ พี่น้องคะ เรื่องราวสิเป็นแนวใดนะคะ เดี๋ยวแพรวาสิมาเล่าสู่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังนำกันจ้า ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านค่ะ บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนโก้ คนเก่าคนเดิมจ้า อ่ะ นะคะ คอมเมนต์นะคะ ความรู้สึกชาวลาวคนนี้นะทุกคน อัดอั้นตันใจ เพิ่นบอกว่านะคะ อ่ะ เขมรบ่เคยดูถูกลาวนะคะ คือไทยนะคะ ไปเที่ยวประเทศเขานะคะ คนลาวไปยังได้เข้าสถานที่ท่องเที่ยวฟรีนะคะ เขาโคตรดีเลย เว้าจาดี บ่คือไทย พอแต่บอกว่าเป็นคนลาวเท่านั้นละ อาการเปลี่ยนทันที โอ้ย ทุกคนค่ะ เว้าเรื่องเที่ยวนะคะ แพรวาเที่ยวไทยนี่ก็หลายขนาดนะคะพี่น้องคะ หลายมากๆเลย แทบจะนับครั้งไม่ถ้วน ไปทุกแทบจะสถานที่ ทุกท่านค่ะ จะบอกเลยว่า แต่ก่อนแพรวายังไม่ได้ทำ YouTube นะ แพรวาทำงานบ้านค่ะ เป็นพี่เลี้ยงนี่แหละ ไปเที่ยวสถานที่ไหนเจ้านายพาไปหมด ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แทบจะทั่วทุกที่ในประเทศไทย เอาจริงๆ แพรวาไม่เคยได้ยินคำดูถูกจากคนไทยเลยแม้แต่คนเดียว ขนาดเราไปในสถานที่นะ เอาจริงๆ ไม่เคยเลย โดยเฉพาะคนลาวยิ่งพูดจาเข้ากันรู้เรื่องยิ่งไม่มี ถ้าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดโดยเฉพาะถ้าเธอบอกว่าเป็นคนลาวแล้วมาเที่ยวนี่โอ้ยคิดดูว่าขนาดว่าเปิดวีซ่านะคะ ทุกคนค่ะนายกของไทยเปิดวีซ่าให้คนลาวเนี่ย ไม่ใช่ให้คนลาวค่ะ ให้ ทั่วประเทศ 90 กว่าประเทศเนี่ยมาเที่ยวในไทยเนี่ย ดูค่ะคอมเมนต์คนไทยนะทั้งภาษาไทยทั้งภาษาลาวที่บอกว่าเชิญนักท่องเที่ยวนะคะ ทั่วทุกมุมโลกเข้ามาเที่ยวไทยได้เลยนะคะ ดูทุกคนแค่นี้แค่คอมเมนต์ง่ายๆ อันนี้คือคอมเมนต์ยังสร้างแรงบันดาลใจเลย ถามจริงค่ะ ชาวเขมรไม่เคยดูถูกเธอ แต่เจอคนลาวหลายๆ คนที่ชาวเขมรดูถูกค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ คุณไม่เคยไปที่ด่านไทยกัมพูชานะคะ ที่ จังหวัดหนึ่งเนาะ นะคะ ทุกคนค่ะ บอกเลยว่าโอ้โห เขาด่าคนลาวในสารพัดสารเพแพรวาเคยไปแล้วทุกคนค่ะว่าทำไมคนลาวเนี่ย จนจังเลยนู่นนี่นั่นมาหากินแล้วก็มาอันนั้นต่อวีซ่าที่บ้านเขา อันนี้คือเท่าที่ได้ยินเท่าที่เคยมานะคะ ทุกคนค่ะ แต่แพรวาเชื่อเลยว่าทั้งหมดนี้นะคะ ย่อมจะมีคนดีและไม่ดี แต่คุณบอกว่า ไปเที่ยวไทยแล้วเจอแต่คำดูถูก คุณคิดผิดค่ะ รู้ไหมคะว่าณปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยว หรือว่า แรงงาน ต่างด้าวทั้งผิดและถูกกฎหมายที่อยู่ในไทยเนี่ย บอกเลยว่า ถ้าไม่มีไทยเนี่ย ไม่รู้เลยว่าจะไปอยู่ที่ไหน จะไปทำมาหากินอะไร จะไปทำงานอะไร จะใช้ชีวิตยังไง จะเป็นแบบไหน ทุกคนค่ะ หลายๆครอบครัวหลายๆชีวิตนะ เท่าที่แพรวาเคยได้เห็นได้สัมผัส ทุกคนเชื่อไหมคะ ปัจจุบันเอาพูดง่ายๆเลย แพรวามีชีวิตที่ดีขึ้นนะปัจจุบันนี้มีบ้านเป็นของตัวเอง เพราะอะไร ไม่ใช่ของพ่อแม่นะ ของตัวเองค่ะ อายุ 30 นิดๆแต่มีบ้านเป็นของตัวเอง เพราะอะไร เพราะการที่เราได้เข้ามาเที่ยวในไทยมาทำงานในไทยนี่แหละค่ะ อันนี้คือพูดไม่ได้อวยนะ แต่พูดในความเป็นจริงค่ะ ไม่ได้อวยเลย ทุกคนค่ะรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยที่เรา <laughs> ได้มาใช้ชีวิตในไทย อันนี้คือขอพูดแบบ ให้ตัวเองรู้สึกดีมากค่ะ ให้คนที่คิดไม่ดีกับคนไทยอ่ะ ให้รู้สึกแบบ อุ้ยน่าหมั่นไส้จริงๆเลย เธออวดไทย เธออวยไทย คือไม่ได้อวดไม่ได้อวยค่ะ ทุกคนไม่ได้อวดไม่ได้อวย คือพูดความจริงจากประสบการณ์เลย ขนาดเราไปนะ แพรวาบอกว่าเป็นคนลาวเนี่ย เขายังพูดเลยว่า อุ้ยหนูเป็นคนลาวเหรอ ถ้าหนูไม่บอกว่าหนูเป็นคนลาวนะ พี่ไม่รู้เลยนะ พี่ดูไม่ออกเลย ทำไมหนูพูดไทยชัดจังเลย น่ารักจังเลย ดูมารยาทดี ถ้าเธอโดนคนไทย ไม่ดีใส่แสดงว่าเธอไปทำกิริยามารยาทไม่ดีใส่คนไทยก่อนจ้า อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะทุกคนค่ะจริงๆ อาจจะเห็นอยู่ในมุมหนึ่งที่เขาอาจจะทำสีหน้าไม่พอใจแต่เธอรู้ไหมคะว่าถ้าเราพูดดีแล้ว หลักๆนะ เสร็จเราทุกรายค่ะ เสร็จเราคือยังไง ก็คือเขาจะมีจิตใต้สำนึกของเขาคือเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเนี่ย เราก็คือทำไมเราไม่ต้องไปทำไมเราไม่พูดดีกับเขา เนี่ยค่ะ โดยเฉพาะถ้าเธอบอกว่าเธอไปเที่ยวไทยเข้าสถานที่ พูดจาไม่เพราะแต่เธอไปเที่ยวประเทศ กัมพูชาเนาะ แล้ว ฟรีเข้าสถานที่ฟรีทุกที่ไปเที่ยวไทย แต่ถ้าคุณมีบัตรทำงานเนี่ยเหมือนไทยเนี่ยคนไทยเนี่ย คนลาวที่มีบัตรทำงานถูกต้องตามกฎหมายคุณก็ได้เที่ยวฟรีค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ บางช่วงบางเทศกาลเขาก็อนุโลมให้เราเที่ยวฟรี อย่าว่าแต่มาเที่ยวไทยเลยค่ะ ขนาดคุณเที่ยวในประเทศลาวแท้ๆ คนลาวแท้ๆ เที่ยวในลาว คุณยังต้องเสียเงินค่าเข้าชมในสถานที่นั้นๆเลย โอ้โห อย่าไปพูดเลยค่ะ อายเขา เอา เรายกตัวอย่างว่าเราไปเที่ยวในลาวแท้ๆ เราเป็นคนลาวแท้ๆ เรายังต้องเสียค่าเข้าชมเลย เห็นไหมล่ะคะ คุณไม่เห็นว่าเลยอะ แล้วทีนี้คุณไปเที่ยวเขมร คุณบอกว่าคุณได้เข้าสถานที่ฟรี คนเขมรพูดเพราะ ถามหน่อยเถอะค่ะ ระหว่างลาวกับคนเขมรเนี่ย เคยพูดกันรู้เรื่องมากกว่า 50% ไหม 25% ให้มันได้ก่อนค่ะ แต่ว่าไทยกับลาวเนี่ย คือเรารู้เรื่องกันแทบจะ100หรือ 1000% อะ เอาจริงๆ ถ้าให้เปอร์เซ็นต์ในส่วนมากเนี่ย มี100ให้ไปเลย 99.99% ค่ะ รู้เรื่องค่ะ สื่อสารรู้เรื่อง นี่ค่ะ แล้วคุณยังบอกว่าทำ ไม่ดี โอ้ แพรวาไม่รู้จะพูดยังไง อันนี้คือพูดเพื่อไม่อยากให้รู้สึกว่าแย่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังความ คิดเห็นนะคะ จากพี่ๆคนไทยเนาะ พี่ๆคนไทยเขามีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ กับกรณีนี้นะคะ ที่มีสาวลาวออกมาพูดนะคะ และก็ออกมาว่าโอ้โห ไม่น่าเลย ไม่น่าไปเที่ยวไทยเลยไม่ดีเหมือนเที่ยวเขมร ไม่ดีเหมือนเที่ยวโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานานะคะ ดีแล้วค่ะ ถ้าคุณไม่อยากมาเที่ยวไทยดีแล้ว เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยคือคนลาวที่เข้ามาในไทยก็เยอะพออยู่แล้วค่ะ ขาดคุณอีกคนนึงไปประเทศไทยไม่เดือดร้อนค่ะ <laughs> ไม่เดือดร้อนเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณพูดอย่างนี้แสดงว่าคุณไม่เคยมาเที่ยวประเทศไทย อันนี้คือคอมเมนต์จากคนลาวนะคะ คนลาวพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย ถ้าคนลาวมาพูดแบบนี้ แสดงว่าคนลาวคนนี้ คนนี้เท่านั้นนะคะ เธอไม่เคยมาเที่ยวประเทศไทยเลย ถ้าเธอเคยมาเที่ยวประเทศไทย เธอจะรู้ว่า สถานที่สะดวกสบาย การไปมาสะดวกสบาย คนไทยยิ้มแย้มแจ่มใส และพิเศษไปมากกว่านั้นคือ อาหารการกินในประเทศไทยคือชั้นเลิศเลยค่ะ แพรวาชอบอะไรมากที่สุดอะขอพูดตรงๆเลยนะ แพรวาชอบในการใช้ชีวิตและอาหารการกิน เราทำงานเหนื่อยนะ สิ่งที่เราจะต้องได้รับคือการที่เราได้กินให้อิ่ม คือแค่นั้นแหละความสุขของชีวิตและการทำงานคน คนเราไม่มีอะไรมากมายเนาะทุกวันนี้เราทำงานเราหาเพื่ออะไรเพื่อปากท้องทุกคนเอาพูดจริงๆเลย ถ้าไม่เพื่อปากท้องนะ เราไม่จำเป็นต้องกระตือรือร้นดิ้นรนหรอกจริง ๆ แพรวานั่งพูดแอบแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อปากท้องค่ะเนาะไม่ปฏิเสธเลยแล้วแพรวาก็ชื่นชมว่าไม่มีประเทศไหนจะ perfect เท่ากับ Amazing เท่ากับ Thailand ทุกคนจริงๆ แค่นั้นจบ โอเค ส่วนสาวลาวคนนี้จะคิดยังไงก็ให้นางคิดไปแต่เชื่อเลยค่ะว่าคนลาวถล่มนางเยอะมากนะคะ แล้วก็บอกเลยว่า อย่ามาพูดแบบนี้เลย เธอไม่เคยมาไทยหรอก ถ้าเธอเคยมาไทย เธอไม่พูดแบบนี้หรอกค่ะ โอเคนะคะ จบพี่น้องคะคลิปนี้พี่นี่นะคะรับชมรับฟังกันแล้วนะคะ มีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆค่ะ ผิดพลาดประการไหนนะคะ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมสนับสนุนด้วยกันดูโฆษณาให้น้องแพรวาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ